ค่ะวันนี้น้องข้าวปั้นนะคะสามเดือนกับสองวันแล้วค่ะ วันนี้นะคะพัฒนาการของน้องเรามาดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ แม่ไม่ได้อัปเดตประมาณหนึ่งวันเนาะเมื่อวาน วันนี้อัปเดตแล้วค่ะพาน้องมาข้างล่างบ้านนะคะ มาทำกับข้าวไปให้ยายกินนะคะยายอยากกินลาบแม่ก็เลย ทำไปให้ค่ะ แล้วก็ฝากน้องไว้กับย่าค่ะ น้องก็เก่งมากน้องไม่ร้องเลยค่ะทุกคน จนตอนนี้ก็ ก็คือตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงแปดโมงนะคะ น้องไม่ร้องเลยค่ะ อันนี้อยู่ข้างล่างนะคะ เมื่อเช้าแม่ก็ ลุกปั๊มนมนะคะ นมแม่มีไม่ค่อยเยอะ ได้ประมาณ สองออนกว่า ค่ะ แล้วก็ผสมกับนมผงนะคะ แม่ให้น้องทานเป็น เอส ยี่สิบหกนะคะ สูตรธรรมดาค่ะ เป็นเสริมค่ะ แล้วก็กำลังเช็ค สถิติดูว่า เพราะว่าตอนที่ทานนมแม่แม่ไม่รู้ว่าเพราะน้องตัวเล็กมากแม่ไม่รู้ว่าน้องอะ ทานไปปริมาณที่เท่าไหร่อะค่ะ แต่พอเราทานเป็นนมผงก็ กำลังเช็ค ดูว่าในหนึ่งซองน้องจะทานได้กี่รอบอะค่ะ ตอนนี้ตามข้างกล่องเขาก็บอกว่า ครั้งละหกออนห้าครั้งต่อวัน หกห้าก็ประมาณสามสิบช้อนต่อวันนะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังจดสถิติอยู่ว่าน้องเขาจะทานได้ถึงสามสิบช้อนต่อวันไหมคะ ตามอายุของเขาอะค่ะสามเดือนขึ้น แล้วก็ผสมนมแม่ไปด้วยค่ะ เมื่อเช้าลูกปั๊มได้สองออนค่ะ นมแม่น้อยมาก เพราะว่าแม่ทาน พวกไข่เจียว พวกน้ำมัน มันไม่มีน้ำ แล้วก็ เลยตัดสินใจให้น้องกินเป็นนมผงนะคะ เพราะว่า ได้รู้ปริมาณค่ะ ส่วนพัฒนาการของน้องวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว มาดูกันเลยนะคะท่านผู้ชม จ้ะ ว้าย <laughs> มีถีบด้วย มีถีบด้วย นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถโยกค่ะ เรามาดูว่าน้องเขาจะหันไหมคะ จ้ะ วันนี้อากาศอบอ้าวมากๆเลยค่ะ ที่บ้าน เช้าวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกวันนี้ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปน้องนะคะทำให้ยอดวิวเพิ่มขึ้นแล้วก็ยอด ซับสไครบ์ เพิ่มขึ้นนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่กับลูกด้วยนะคะ ที่ช่องน้องข้าวปั้นกับแม่ Channel นะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ หรืออีกช่องหนึ่งก็จะเป็นทางเพจนะคะ น้องข้าวปั้นกับแม่ Channel ค่ะ จ้าเอ๋ น้องยิ้มด้วยจ้าเอ๋ น้องข้าวปั้นข้าวปั้น ข้าวปั้นคะ ยิ้มแล้ว วันนี้เขาบอกว่าให้พ่อกับแม่พูดกับน้องเยอะๆอะค่ะ เพราะน้องแบบเหมือนกำลังจดจำแล้วก็เรียนรู้อะค่ะว่า อยากคือเขาอยากฟังเสียงพ่อกับแม่เยอะๆค่ะ วันนี้ที่เข้าไปดูในแอปนะคะ เราก็มาสังเกตว่าใช่หรือเปล่าเนาะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ <laughs> วันนี้ยิ้มเก่งมากเลยจ้าเอ๋ เขาจะดีดตัวแล้วก็แบบเหมือนถีบ เอออ่าอ่า ให้แม่ให้ขวดนม น้องเขาจะหยิบไหม น้องอยากหยิบจับไหมคะ เออ ไหนพูดว่าอะไรคะไม่หยิบนะคะยังไม่หยิบ พูดว่าอะไรคะ ไหนขอบคุณ พี่ๆน้องๆอ่าพี่ๆน้องๆ <laughs> ลุงลุงป้าป้าน้าน้าอาอานะคะ ไหนขอบคุณสิคะที่เขามาดูคลิปของหนูเร็วขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอุ้ยดีดใหญ่เลย <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปของหนูขอบคุณค่ะ อ่า เออค่ะนี่พัฒนาการของเขาสามเดือนสองวันนะคะทุกคน ค่ะ แม่แม่ท่านไหนทีมพฤษภาคมบ้างคะพัฒนาการของน้องเป็นยังไงบ้างคะน้องเกิดปลายปลายเดือนพฤษภาคมนะคะสัปดาห์สุดท้ายของพฤษภาคม กำหนดก่อนที่หมอจะนัดคลอดหนึ่งอาทิตย์นะคะหมอนัดสองมิถุนาแต่หนูเกิดก่อนค่ะ น้ำหนักแรกเกิดก็ สองพันเจ็ดร้อยสิบ กรัมนะคะ เกือบถึงสามแล้วก็ไม่สบายน้ำหนักก็ลดมาอยู่ สองพันสี่ร้อย ลดไปสามขีดนะคะสามร้อยกรัม ค่ะ เอ้ย คลิปยาวแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ